มีมั้งคะ
มีไหมเอ่ย
มีมั้งค่ะ <laughs> มีมั้งค่ะ
<laughs> ไม่แน่ใจ
มีมั้งเหรอ
ไม่แน่ใจมีมั้ง
เออ เออเออ
แม่ นึกถึงแม่ตอนตัดผมเลยอะ
มีแอมโมเนียไหมไหนบอกสิ
การมั้งด้วยใช่ไหมเรียนไปแล้วนะที่ไม่เรียน
มั้งอ่ะเออมั้งอ่ะ
เหมือนตอน
มัน
เออ
ตัดผม
เยอะอ่ะ
แล้วไม่ตรงแล้วบอกว่า
มันเยอะอ่ะตัวเอง จำไม่ได้หมดเลย
ฮะ
จำได้ไม่หมดเลย
แม่
เออ
ตัวเอง
มี
จำได้ไหม
แล้วสีอันนี้ยังไม่เคยเห็นเลยอ่ะอาจารย์
อ่ะประมาณนี้ เอาจริง
หนู
เนี่ยอาจารย์ใช่อาจารย์เพิ่งเอามาให้ดูเนี่ย
เหรอ
ไม่ไม่เคย
เอ๋อาจารย์
ไม่เคยทำเลย
อ่ะอันนี้
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือสีที่เป็น สีเคลือบนะคะเขาก็จะบอกว่า hair wax hair wax นะคะ สีเคลือบต่างๆ อย่างเช่น ณ ปัจจุบันนี้เวลาเราทำสีมันจะมีเยอะมากเลยหลายรูปแบบนะคะ อันนี้เราจะทำคล้ายๆกับทำทรีทเมนต์เลย นะคะ
อ๋อ
บีบลงมาแล้วก็แบ่งผม ทา นะคะ แล้วก็นวด นะคะ
นี่ไม่ต้องผสมอะไรแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
นวดที ไม่ต้องแล้วค่ะ ใช้อันนี้อันเดียวเลย
อืม
นะคะ
โอ้ดีเนาะ
ก็แบบนี้เลยนะคะ
เออดีจัง
อ่ะ นวดทาที่เส้นผมก็คือแบ่งหนึ่งเซนเหมือนเดิมนะคะ แบ่งหนึ่งเซนนะคะ ใช้แปรงเหมือนเดิม แปรงแต้ม นะคะ แล้วก็ต้องใช้ถุงมือไหม ใช้ถุงมือด้วย
ต้องใช้
ใช่
นะคะ เออ นะคะ อ่ะ เสร็จแล้ว แบ่งช่อหนึ่งเซนนะคะ แล้วก็ลงได้ทั้งเส้นเลยนะคะ แล้วก็นวดสาวเหมือนทำทรีทเมนต์ นะคะ
สี สีแว็ก
สีแว็กใช่
สีขาว
แล้วอย่างนี้ต้องทิ้งเวลาไหมคะ
สีแว็กมีทั้ง พอเราลงทั่วศีรษะแล้วเนี่ย ทำเหมือนลักษณะทรีทเมนต์ เราสามารถเข้าอบอินฟราเรด เข้าอบ โอโซน พ่นนาโนได้หมดเลย อบไอ้น้ำได้ด้วยนะคะ
อ๋อ
อันนี้ใช่ค่ะ นะคะ เราสามารถใช้ในเรื่องของการอบไอ้น้ำช่วยนะคะ อบโอโซนช่วย พ่นนาโนช่วยได้นะคะ มันจะทำให้ สีติดได้ดีกว่านะคะหรือไม่อบก็ได้นะ
อาจารย์คะไอ ไอเครื่องที่มันอยู่
แล้ว
ห้องของผู้หญิงอะที่มันฟู่ฟู่อะของโรงเรียนมันเครื่องอะไรอะคะอาจารย์ที่เขาฟู่ฟู่เขาใช้กันตลอดเลยอะค่ะ
เครื่องพ่น
อ๋อเครื่องพ่นเหรอคะเออหนูไม่เคยเห็นเลย
เครื่องพ่นนาโน
ไม่เคยใช้เลย
ใช่ไหม เครื่องพ่นนาโน
หนูเห็นเขาพ่นทุกคนเลยอะหนูก็เลยมันเครื่องอะไรไม่เคยเห็นเลย
ใช่ค่ะ
อ่า เครื่อง เครื่องนาโน
อืม
แล้วก็มีเครื่องไมโครมิด
โดนใช้มาแล้ว
มันอาจารย์คะมันมันมีผลดีกว่าอบไอ้น้ำยังไงเหรอคะไอ้เครื่องเนี้ย
<laughs> ดีกว่าสิคะ มันคือเอาจริงๆแล้วไอ้น้ำ แล้วเครื่องไอ้น้ำ เครื่องไมโครมิด เครื่องนาโนมิด นะคะ มันจะเป็นสามแบบตอนนี้ที่มันมีอยู่ในท้องตลาด นะคะ ที่ใช้จริงๆแล้วมันคือไอน้ำทั้งหมดเลย แต่ไอน้ำที่อย่างเครื่องอบไอน้ำมันเป็นไอน้ำที่หยาบนะคะ ไอน้ำที่หยาบพอมานาไมโครมิดไมโครมิดเป็นไอน้ำที่ละเอียดขึ้น
ไป
นาโนมิดยิ่งละเอียดกว่า ฉะนั้นการที่จะเปิดเกล็ดผมที่ดีที่สุดก็คือไมโครมิดและนาโนมิดมันจะเปิดเกล็ดผมอย่างช้าๆ
อืม
แล้วก็ครีมที่เราอบเข้าไปมันจะซึมได้ได้ดีกว่านะคะ กว่าที่เราใช้ไอ้น้ำนะคะ แต่ถ้าบ้านเราเราบอกว่าบ้านเราร้อนเป็นไง
อาจจะ ร้อน
เอาครีมแล้วก็ไปนวดยืนนวดตากแดดได้ไหม
คนตายก่อน
ได้ไหมอาจารย์ได้ใช่ไหม
ร้อนร้อน
ไปอบไปอบ
คือแบบอบน้อยหน่อยนึง
เนาะ จริงๆอากาศบ้านเราอ่ะไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องพวกนี้เลย แต่ทีเนี้ยด้วยความที่ต่างประเทศอ่ะเขามีอากาศเย็น
คนเสียหายไหมอ่ะหรือว่าคน
เขาก็ต้องใช้เครื่องพวกนี้เข้ามาช่วย
อาจารย์เมื่อก่อนมันมี
แต่ทีนี้ด้วยความ
หมวกอะอาจารย์หมวกอบไอน้ำอะที่ซื้อมาเองทำได้อะนะมันเหมือนกับแบบความร้อนบางคนก็บอกใช้ผ้าขนหนูโพกได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ได้ ได้ ได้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 จ้ะนั่นแหละใช้ได้นะคะฉะนั้นก็ดีนะคะถ้าเป็นที่ห้องห้องบางทีไฟรั่วอาจจะอันตรายเนาะนะอันนี้ก็ก็เอ่อจะบอกว่าเราสามารถเอ่อทำแว็กแล้วก็อบอบพวกไอ้น้ำต่างๆได้นะคะแล้วก็อบเนี่ยประมาณสิบห้านาทีนะคะแล้วก็นำลูกค้าไปทำอะไรไปล้างนะคะไปล้างไม่ใช่ทำเราไม่ต้องล้างนะ
อืม ล้าง
<laughs> ทำเราต้องล้างนะคะแล้วก็ต้องลงครีมนวดไหม
ไม่ต้องแล้วเปล่าคะ
ฮะใช้ตัวเคลือบแว็กต้องลงครีมนวดอีกไหม
ไม่ต้อง
ลงไหมอืม
ไม่ต้อง
ลงหรือไม่ลง
ไม่ลงแล้วไหมคะถ้าถามหนูก็ว่าไม่ลงแล้วนะ
เรื่องลงเพราะมันเป็นไอ้นี่อยู่แล้วมันเป็นเหมือนทรีทเมนต์อยู่แล้วปะ
อืมใช่เนาะ
ไม่
อ่าอันเนี้ยมันก็คือ
หนูว่าไม่
hair wax มันมันอบแล้วมันเป็นคือเอาง่ายๆมันเคลือบไปแล้วถามว่าถ้าทำตามขั้นตอนจริงๆที่ร้านเขาก็จะลงครีมนวดนั่นแหละ
อ้าว
แต่ไม่ลงก็ได้ไม่ลงก็ได้
ลงไปแล้วมันเพิ่มความเงางามเข้าไปอีกค่ะ
นะ แต่ที่ร้านก็จะลงนั่นแหละ
อืม
เคยทำไหม
ยังไม่เคยเลยค่ะอันนี้
ไม่เคยค่ะ
แว็กอะแว็กไม่เคยค่ะอาจารย์
สีแว็กไม่เคย
แต่อบ
แว็กไม่เคย
จะลองก็ตอนที่อาจารย์
อ่า
หนูเคยทำแต่อบไอ้น้ำ
จะลองก็ที่อาจารย์มาบอกเนี่ย
อ่า อืม
เคยอบไอ้น้ำอย่างเดียว
นะคะแต่แต่การทำแว็ก มันจะมันจะคือเรื่องของการรักษาผมนะคะ แต่ถ้าแว็กที่ดีเนี่ยมันก็คือจะหลุดเร็ว แต่ถ้าแว็กไม่ดีมันจะหลุด ไม่ดี แล้วก็เกิดการตกค้าง พอเกิดการตกค้าง การทำสีครั้งต่อไปของเราเนี่ยเป็นไง ดีไหม มันจะไม่สม่ำเสมออันนี้คือเรื่องของการทำแว็ก
สีไม่สม่ำเสมอ
นะคะ อ่ะมีอะไรสงสัยไหมในเรื่องของแว็กซ์ แว็กมีทั้งแว็กสีและแว็กเคลือบเงานะคะ
อาจารย์เหมือนมันมีลม
เคลือบเงาเคลือบให้สุขภาพผมดีนะคะค่ะ
เหมือนลมพัดตลอดเลยค่ะอาจารย์
ฮะ
เหมือนลมมันพัดฟูฟูฟู
เออมันลมพัด อ๋อเรา พัดลมเนี่ยแบบ
ใช่ไหมเหมือน ยังว่าแต่ว่าแม่ยังว่าเน็ตแม่เป็นอะไรมันสะดุดสะดุดแสดงว่าเป็นที่อาจารย์ใช่ไหม
เหมือนมันมีลม หนูว่ามันไม่หนูก็เลยไม่แน่ใจ
ยังดัง
<laughs> ขาดขาดหายหาย
ยังดังอยู่ไหม
ดังค่ะอ่ะ
ดัง หูฟังเหรอมั้งคะอาจารย์แต่จริงๆไม่
โอ้
ไม่หมายถึงว่ามันชัดอยู่นะคะ
เสียง เสียงมันขาดขาดหายหายใช่ไหมน้องดาว
มันเสียงเหมือนมีลมฟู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 
อืม บ้านใคร บ้านใครละไม่ใช่บ้านครูละ
แต่ของคนอื่นหนูจะได้ยินด้วยเหรอคะ
ผู้ใด
ฮะบ้านไหน เออบ้านไหนละสิ ไม่ใช่บ้านครูแล้ว
บ้านพี่เปล่า
เออมันมีลมอ่ะไม่รู้อะไรอ่ะ
ไม่ใช่
เออ
ไม่ใช่
อันนั้นก็ลองปิดไมค์ก่อนแล้วถ้าอยากจะพูดเราค่อยเปิดไมค์ก็ได้
เงียบ เงียบแล้ว
ยังอยู่
ยังมี
พี่ไม่ได้ยินแล้ว
เออ
แต่ดาได้ยินอยู่ไม่เป็นไรค่ะพอฟังออกค่ะเดี๋ยวลองดู
เออ
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะ
ชัด
ได้ยิน
ของนิดชัด
ชัดแล้วปกติ
ของดาวไม่ได้ใช้ไมค์อะไรเลยนะแต่ว่าได้ยินเสียงคนอื่นชัดมากเลย
แต่มันมีเสียงลมใช่
ค่ะ หายแล้วหายแล้วอาจารย์
ฮะ
อ่ะเอามาอีกแล้ว
ดีแล้วดีแล้ว
สงสัยหูฟังไหมคะอืม
โอเค
ก็ได้ยินแล้วนะ
เออ
หายแล้วหายแล้วค่ะอาจารย์
ได้ยินได้ยิน
หายแล้ว
จ้ะ หายไปแล้ว
หายเสียงหายแล้ว
โอเคดีขึ้น ดีขึ้น
สนิทเลยค่ะนิ่งสนิทแล้วค่ะ
อ่ะโอเค อ่ะคุณจิ๋วมาแล้วคุณจิ๋วมาเพิ่ม เอ๊ะคุณจิ๋วจะทำแว็กเป็นไหมนะ คุณจิ๋วเพิ่งมานี่คุณจิ๋วคุณจิ๋วจะทำแว็กเป็นไหมนะ
หนูอัดวิดีโอไว้อยู่ค่ะเดี๋ยวหนูลง YouTube หนูส่งให้หมดอะถ้าเกิดดูก็คงรู้เรื่อง
เหรอ
หนู
อุ้ยลง YouTube เลยค่ะดูดิว่าหูยเข้าไปดูแล้วมึนเลย
ยังไม่มีเวลาดู หนูลงมีทุกอันเลยของอาจารย์ค่ะเดี๋ยวลิงก์อะค่ะมีครบหมดเลยค่ะ
เป็นดารานะคะอาจารย์ตอนเนี้ยเป็นดาราเหมือนกันแล้ว
เลย ดาราหน้าเหวอยังเลยอะไรอย่างเงี้ย
เข้าเข้าไปกดไลค์กดแชร์กันนะคะ ซับตะไคร้สับตะไคร้ด้วยค่ะ
ปักไคร้ด้วยปักตะไคร้ด้วยเออเนาะอ่ะทีนี้เราพูดถึงเรื่องแว็กซ์มีอะไรสงสัยไหมเวลาขั้นตอนการทำทำแว็กซ์ทำเคลือบเงาพวกนี้มันจะอยู่ได้ สิบถึงยี่สิบ แชมพูฉะนั้นขึ้นอยู่กับตัวผลิตภัณฑ์นั้นๆนะคะฉะนั้นถ้าซื้อแว็กเนี่ยถ้าแว็กยี่ห้อดีๆแพงมากเลยนะคะแพงมากนะห้าร้อยอัพใน
โอ้
ลักษณะของแค่เท่านี้คือจะแพงมากเพราะว่าคือเขาหลีกเลี่ยงใช้โพลิเมอร์แต่ของบ้านเราอ่ะที่เขาผลิตอย่างเงี้ยเราไลฟ์ฟอร์ดอย่างเงี้ยเราไม่ไม่สามารถจะคือเราเราก็ไม่รู้ได้ว่าเขาใช้โพลิเมอร์ใช้ตัวพลาสติกตัวไหนอะไรยังไงที่มันจะดีไหมนะคะนั้นก็ถ้าเราจะต้องใช้การที่เราใช้แว็กเนี่ยจุดดีก็คือมันรักษาสีข้อเสียของมันก็คือพอใช้ไปชั่วระยะหนึ่งแล้วเนี่ยถ้ามันหลุดไม่หมดมันก็อย่างที่บอกคือเราจะเห็นได้ชัดก็ต่อเมื่อเราทำสีนะคะทำสีแล้วมันไม่เสมอแต่ถ้าเราทำไปบ่อยๆลองนึกถึงสภาพว่าเราทาเล็บเล็บเรายังเหลืองเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
เพราะอะไรเพราะว่ามันไม่ได้รับความเป็นธรรมชาติอากาศการถ่ายเทการระบายเส้นผมเราก็เหมือนกันนะคะมันจะไม่ได้รับอากาศมันจะไม่ได้รับน้ำมันจะไม่ได้รับอะไรเลยมันถูกปิดหุ้มไว้นะคะถูกหุ้มเอาไว้เลยนะคะนึกถึงแบบเราเอาถุงไปผูกที่ใบไม้ใบหนึ่งแล้วก็กันไม่ให้น้ำเข้ากันไม่ให้น้ำออก
ไม่มีอากาศ เหลืองเลย
กันไม่ได้รับอะไรเลยบำรุงก็ไม่
มันสะดุดสะดุดเป็นเพราะ
เข้านะคะ
ภาพอาจารย์
ลักษณะเดียวกันนะคะฉะนั้นก็ถ้าเราทำไปบ่อยๆผมมันก็จะแห้งกระด้างนะคะขาดความนุ่มลื่น
มันแข็งแข็งด้วยไหมอาจารย์
ใช่ใช่
ไม่ใช่ของหนู
นะคะอันนี้ก็ เป็น
ไม่รู้ลมจากไหน
พวงของการใช้แว็กซ์ อ่ะแล้วถ้าเป็นสีชั่วคราวล่ะสีชั่วคราว สีชั่วคราวเคยทำกันไหมเป็นลักษณะแบบนี้สเปรย์
ไม่เคยค่ะอาจารย์
สเปร
อ๋อที่มันฉีดแฟชั่นหรือเปล่า
ย์เป็นรูปแบบสเปรย์เป็นรูปแบบของ อ่าแล้วแล้วถ้าเราฉีดกับสีผมดำๆนะคะมันจะไม่เห็นหรอก
อ๋อหนูมี
นะคะ อันนี้ของเก่ามาก
เอามาอวดเลย
ฉีดแล้วมันติดดีไหมคะอาจารย์
แต่ให้ดู
หนูมี
อ่าฮะ
มันติดดีไหม
อะไรนะคะ ติดดีไหม
มันติด
คือมันจะไม่ค่อยเห็นถ้าในพื้นสีดำๆอ่า
หนูซื้อมา
มันก็จะมีสีให้เราเลือกเหมือนกันว่าจะเลือกสีอะไรอันนี้มันเป็นเงา นะคะ ก็จะใช้ฉีดพ่นเอาก็ได้หรือจะเป็นในรูปแบบของตัวแว็กซ์ตัวเจลที่เป็นตลับตลับก็ได้ เคยเห็นสีชอล์กไหม สีชอล์กสีชอล์กเอามารูดกับเส้นผม
ไม่เคยเห็น
นะ
ไปไหน
อ่าที่วัยรุ่นเขามารูดอยู่ช่วงนึง ทำเป็นพาสเทลอันนั้นคือต้องใช้ พื้นถ้าทำในกรณีพื้นผมสว่างเนี่ยมันชัด
อาจารย์นี่จะไปสีชั่วคราว
อย่าง ต่างชาติ ใช
สีช่มพูหนูซื้อมาเล่นแต่ยังไม่ได้เล่นสงกรานต์อดเลยค่ะไม่ได้ฉีดเลย
ใช่ใช่ จ้ะใช่
อาจจะซื้อเป็นสีสงกรานต์
นั่นแหละชั่วคราวนั่นแหละก็คือฉีดพ่นเราจะไปไหนเราก็ฉีดพ่นให้มันเป็น เป็นสีแต่พื้นผมมันต้องสว่างถึงจะชัดเจนอย่างฝรั่งอ่ะเขาใช้ได้เลยเพราะว่าอะไรพื้นผมเขาสว่างเขาฉีดได้เลย
อดเลยอดใช้เลย
นะคะฉีดพ่นได้เลยแล้วก็ได้สี
มันอยู่ได้กี่วันคะอาจารย์
แต่ของเราค่อนข้าง
อยู่ได้กี่วันนะคะ
ต้องเป็นพื้นผมสีสว่างนะคะอาจารย์ถึงจะติด
ฮะ ฮะ พื้นผมต้องเป็นสีสว่างไงว่าแล้วเวลาเราฉีดไปมันถึงจะเห็นสีชัด แต่ถ้าเป็นพื้นเข้มๆอย่างเงี้ย มันก็ไม่ชัด
มันอยู่ได้นานไหมคะอาจารย์
ใช่
เข้มใส่ไหม
อยู่ได้ถึงอาทิตย์ไหม
อ่าก็ก็ไม่ชัดเหมือนกัน ถ้ามันเป็นตัวเนื้อครีมที่มันเป็นตลับตลับเป็นสี เห็นไหม เป็นในเนื้อของเจลแว็ก
เคยเห็นแต่ไม่เคยใช้ หนูเคยเห็น
ใช่อันนั้นเคยเห็น
เคยเห็น
ควักมาแล้วมารูดเป็นเส้นๆ
เคยเห็น เขาช่างเขาแต่ง
แล้วถ้าเป็นสีช็อกติดไหมติด
สีช็อกมันก็เป็นแท่งเลยแล้วก็มารูด
เคย
ถ้า
ล็อก
เห็น
ถ้าสีผมสีเราเข้มมันจะติดไหมจ๊ะ
เลย
ชัดไหม
มันติดแต่มันไม่ชัดไงมันเห็นไม่ชัดมันไม่โดดเด่น
แล้วไม่สวย
อืม ใช่ใช่มันไม่โดดเด่น
อัน อันอันเราก็ไปทาแค่ที่มีเส้นเป็นหงอกงอกแล้วกันเนาะ ติด
ใช่ใช่ใช่เส้นผม
ใช่ไหม
แม่เอาสีชมพูทาเลยนะ
หงอกงอกแล้ว
นี่
เป็นไฮไลท์เป็นไฮไลท์
ไปซื้อ hairpiece มาแปะเลยดีกว่าไหม
นี่หนูหนู ไอ้นี่หนูจะบอกว่า
เออ
มันเป็นอย่างเงี้ยดาวดาวเคยไปซื้อมาขายนะคะมีช่วงหนึ่งอ่ะขายดีมากเลย ไอเนี่ยค่ะมันเป็นอย่างเงี้ยเป็นมีเป็นฉีดมีเป็นผงมี
อ่า อ่าใช่ใช่
ไหน
มารูด
เป็นผง
ล่ะ
เลย
ผง
ไหนแล้ว
อันเนี้ย
ขอดูหน่อยน้องดาว
มาเห็นไหมเห็นไหมมีให้เห็นเลยเห็นไหม
หนูเคยขายอยู่ช่วงหนึ่งมีสีดำสีน้ำเงินอะไรเงี้ยมีตะหลงตลับเสร็จสับมันเป็นอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนอายแชโดว์แหละแล้วเราก็เอาอันเนี้ยค่ะ
เออใช
เอามันเป็น
่
เนี่ย
เป็นตลับแบบ
ใช่
เนี่ย
นี้เหรอ
อย่างเงี้ยใช่ไหมอันนี้มันจะง่ายสำหรับคนทำไม่เป็น
เออเวลาเวลาอย่างเงี้ยเขาซื้อสีเข้มๆเนี่ยเวลาอยากปิดผมขาวชั่วคราวเนี่ย
ใช่
อ๋อเอาไปทาเอาไป
ลูบอ่ะ
แต่ถ้าผม
ทา
อ้าว
ขาวเยอะต้องใช้ผงค่ะ
แต้ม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 เลย
เป็นผง
อ่าก็ทำ
นี่
เอาแล้วมัน
แต่ถ้าเป็นสีมันก็ได้สีสัน
นี่ค่ะ
อ๋อ
เห็นไหมเห็นไหมเจ้าแม่อุปกรณ์เห็นไหมเนี่ย
ถ้าแบบเนี้ย อันนี้ อันนี้เป็นผง เทเทเทไปเนี่ยมีสีดำอันนี้อันนี้คือขายอยู่
เออ อ่า เห็นไหมมีหมดเลยเห็นไหม
หนูแต่ง
ครบเลย
อันนี้ อันนี้เราก็ไปทาหงอกได้เหรอ
อันเนี้ยมันเป็นผงพอโรยปั๊บนะมันจะปิดได้เยอะมากเลย
ชั่ว คราวไงแม่
ใช่
ฮะ
เออเห็นไหม
แค่ชั่วคราวสระแล้วก็ออกใช่ไหมคะ
ชั่วคราว เอาเจอกันไกลแล้ว
ใช่
เจอกันไกลแล้วว่าหายไปไหน หาตั้งนาน
ใช่ใช่ ชั่วคราวเราเราเหมือนเราใช้มัสคาร่าเหมือนเราใช้มัสคาร่าเราอยากจะแบบ
สระแล้วมันจะหลุด อ่า
อ๋อ
อุ้ยมันเป็นรูปแบบมัสคาร่าก็มีนะเหมือนแต้ม
อ๋อ คือมันเป็นแล้วเราต้องซื้อ
อ่าใช่ใช่
แต้ม
แบบมัสคาร่าเคยเห็นค่ะแบบมัสคาร่าเคยเห็น
ใช่แต้มเป็นช่อเป็นสี
แล้วมัน แล้วมันจะมีสีเหมือนกับผมเรา ไหมหรือว่า
ก็มีสีดำสีน้ำตาลสีแบบธรรมชาติอะแม่
อ๋อ
ใช่
เออก็ดีเนาะ
จะเป็นสีสันก็ได้แต่ทีเนี้ยก็คือแบบถ้าเราใช้เหมือนปิดผมขาวแล้วก็เป็นโทนธรรมชาติไง
อ๋อ
เออปิดชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ยแบบหรือ
แม่ไปซื้อแบบนี้มา
ไปงานอย่างเงี้ย
ก็ดี
ซื้อมาแล้วแปะไปเลยค่ะแม่
เออ
มีทุกทรง
อะ
โอ้โหแบบนะดูอันนี้ hairpiece
มีทุกทรง <laughs> มีทุก
มีทุกอย่าง
ใช่
ทรง
จริง
เลือกสีเอาเลยว่าไม่ได้ต้องทำเลยนะเดี๋ยวนี้
หนู ใช่อาจารย์ไม่แพงด้วยสำเพ็งมีหมดมีหน้าม้ามีอะไรครบมาเลยค่ะ
เอาไปแปะ มันเป็นเหมือนผมไหมน้องดาวมันเป็นเหมือนผมไหม
เออ
เรา
คล้ายๆ
จับ
เลือก
ผมจริง
ลอนอันเนี้ยเป็นผมลักษณะจับลอนเอาไปใช้เกล้าได้
คนจีนไงที่แบบคนจีนที่เขาทำอย่างเงี้ย
เออ
ปกติมันจะต้องทำอย่างนี้ยากมากเลยอ่ะ
ไม่ใช่คนจีนจริงๆคนไทยก็ทำ
อย่างนี้น้องอย่างนี้น้องดาวก็ใช้งานได้แหละเพราะน้องดาวออกงานเนี่ย
ไม่ใช่อันนี้เอาไว้แตะหัดเอาไว้หัดทำให้คนอื่นไงเออประมาณนี้
เออ ไปเกล้าผมให้ลูกค้าได้
อืม ใช่ค่ะไม่ต้องเหนื่อย
เออ อันนี้เขาเรียกจับลอน นะเริ่มคือคน ยุคใหม่เริ่มไม่ได้เรียนไม่ได้ทำทำไม่เป็นละ
หนูเคยเรียนอาจารย์มันยากมากเลย
จับลอนแห้งลอนเปียกพวกเนี้ย
ตอนไปเรียนที่รันรัฐเขาสอนค่ะแต่ว่ามันมันนานมากเลยค่ะกว่ามันจะได้รอนแบบเนี้ย เหมือนมีเลย
อาจารย์อาจารย์ปิดไมค์ไปแล้ว
เสียงไม่ชัดเนาะ ไม่ได้ยินเสียง
อ่า อันนี้
ค่ะ
เรื่องของสีชั่วคราว สีชั่วคราวสระก็หลุดเลยนะคะ มีอะไรสงสัยไหมคะ แล้วเราก็จะทิ้งกันอีกแล้ว เอาโชว์หน้าสวยๆ
ได้จะเที่ยงแล้ว
ฟังไม่รู้เรื่อง
อาจารย์สีชั่วคราวมันอยู่ได้นานไหม
บางคน
อะไรนะคะ
สีชั่วคราวมันอยู่ได้นานไหม
สีชั่วคราวอยู่ได้นานไหมเหรอ
สามวันเจ็ดวัน
สีชั่วคราว
สระแล้ว
อย่างเงี้ย
สระก็ออกแล้ว
สระแล้วก็ออกเลย
แล้วแต่เราจะเอาไว้อะ
ใช่ค่ะแล้วก็มันจะอยู่แค่เอ่อเล็บผมด้านนอกนะจ๊ะมันจะได้เข้าไปข้างในเลย โอเคไหม อ้าววันนี้เราจบ
เราจะไปกันแล้วใช่ไหมแล้ว
เราจบเรื่องสีเลยนะเนี่ย
แล้ว แล้วปกติแล้วอย่างนี้ปกติต้องเข้าสิบโมงแล้วใช่ไหมอาจารย์ยังไงคะ
สิบโมงดีกว่าไหมเก้าโมงครึ่งไม่ค่อย
คะ
วันจันทร์วันวัน
พร้อมกันเลยอะ
ตามนั้นได้ได้วันจันทร์สิบโมงนะ
จันทร์นะคะ
เนี่ยแล้วก็เรียนสองสองช่วงแบบเนี้ย
โอเค
work ดี
ได้วันจันทร์สิบโมง
ค่ะ
ตอนนี้เราจะไม่เจอกันแล้วใช่ไหมคะ
อ่า
อาจารย์แคปยัง
อ่าอ่าจ้ะจ้ะจ้ะเราจะไม่เจอกันสองวันอ่ะโชว์หน้าแล้วเราต้องแคปแล้วล่ะ
อาจารย์แคปยัง ค่ะ
อ่า จ้า
<laughs> ถือหุ่นด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายค่ะ
แล้วเจอกัน
ค่ะ
ค่ะ
อ้าวออกยังไงวะเนี่ย นี่ขายของเลยเดี๋ยวส่งให้